สวัสดีครับวันนี้ผมTATKUNGนะครับวันนี้เราจะมา reaction กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งนี้เราจะมา reaction Noragami หรือเทวดาขาจรใน EP ที่ 4 หรือตอนที่ 4 นั่นเองนะครับผม ในซีซั่นที่ 2 เนาะโอเค ซึ่งความเดิมจากตอนแล้วก็มีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นแหละ เยอะเนาะอย่างเช่นการที่ยูกิเนะไปบุก ถึงถิ่นบิชามอนก็ไม่เชิงบุกหรอกมันก็แค่ตามคาซึมะไปเพื่อที่จะถามแต่บังเอิญไปอยู่ที่นั่นเนาะ นั่นแหละแล้วก็แบบได้ถามบิชามอนแล้วก็แบบเหมือนด่าบิชามอน <laughs> ด่าไปแล้วด่าเยอะมากเลย ถ้าผมเป็นบิชามอนนะเวลานั้นผมอาจจะยิงยูกิเนะทิ้งแล้วก็ได้นะ มันก็ยิงแหละบิชามอนก็ยิงอ่ะแต่แบบคาซึมะก็กันไว้อ่ะไม่ผมยิงตั้งแต่แรกๆแล้วที่เห็นอ่ะ <laughs> คือแบบ ความเขาจะต้องแบบมองในมุมของบิชามอนเนาะ ถ้าในความคิดของบิชามอนนะเวลานี้คิดว่ายาโตะเคยฆ่าลูกน้องตัวเองในสมัยก่อนแล้วลูกน้องตัวเองเพิ่งมาตายอีกและเหมือนไอ้นี่มันมาด่ากูอีกเนี่ยผมรู้สึกแบบน่ายิงทิ้งว่ะถ้าผมเป็นบิชามอนนะเวลานั้นนะอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ ไม่ได้บอกว่าต้องยิงยูกิเนะทิ้งไม่ใช่หมั่นไส้มันด้วยหมายถึงว่าแบบยังไงเขาเรียกว่ามุมมองของบิชามอนนะเวลานั้นผมอาจจะทำอย่างนั้นก็ได้ <laughs> โอเคแล้วก็เหมือนแบบยังไงอ่ะไอหมอมันจะสามารถควบคุมคาซึมะได้หรือเปล่า อย่างเช่นไอการที่ทำให้คนอื่นแบบยังไงขยับตัวไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ผมเห็นโนระเคยทำกับ สิงโตของบิชามอนเนาะ ซึ่งผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรมันจะเกี่ยวกับอาวุธ ยังไงความสามารถของอาวุธเทพเหรอหรือว่าอายุของอาวุธเทพหรือเปล่าหรือว่าระดับของอาวุธเทพหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจอะแต่ผมคิดว่าน่าจะไปแบบ ถ้าไม่อายุเยอะก็น่าจะความแข็งแกร่งผมมองงี้นะเพราะว่า โนระน่าจะเก่งกว่าไอ้สิงโตเยอะแหละความคิดผมอะมันเลยควบคุมได้อาจจะเป็นอะไรประมาณเนี้ยเนาะ โอเคแล้วก็เกริ่นมาเยอะเนาะโอเคครับก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นคลิปต่อไปนะครับโอเคครับเราไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม
ここは。
อ่ะฮะ
わからない。眠らされ
เดี๋ยว
連れてこられたようだ。
เดี๋ยวโดนจับตัวไปเหรอ
しかも外から主がかかって出られない。
拉致監禁ってやつですね。
อ๋อ
あ、うん。僕もいろいろ試してみたんだけど。
อ่ะฮะ
<laughs> 犯人は重大なミスを犯しました。それは私を捕まえてしまったということ。
は？
โอเค
ジャングル。
ไม่เข้าแน่เลย อู้ เหมือนจะเป็นเวทต่อต้านอะไรสักอย่างหรือเปล่า <laughs> อู้
明日進級試験なのに。
โห
すまない。君まで巻き込んでしまった。
いえ、やと体が辛いのに大丈夫かな。
นั่นสิ
ヤトのことより自分の心配をした方がいい。ここは主で外部と無理やり隔離された空間だ。その姿であまり長くいると君は死ぬ。
ตายเลยเหรอ
日和、また倒れたの。
โอ้โห
母さん、落ち着いて。どこも怪我はないし、眠ってるだ。
สงสารพ่อแม่เขาอะ
いつもより呼吸が浅い。念のため酸素吸入器の準備を。
โอ้ เข้าใจได้นะ
神様、日和が無事目を覚ましますように。
อ๋อเมื่อกี้อวยพรพระเจ้าใช่ไหมคามิสมา โอ้ยาโตะแม่ง น่าดูโกรธมากเลย ตอนที่สี่ความปรารถนา
私が死ぬ。
すまない。僕がついていながら。なぜだ。クガハのやつ、明らかに君を狙っていた。
ผมว่าไม่
そうに。
มันอยากจะให้ยาโตะเข้ามา
あいつは僕の術にもかからなかった。あの時、
อ๋อฮะ
確かにクガの名で縛ったのに。
อ๋อฮะ
名とは、主である神から賜りし、衆であり、主でもあるんだ。
อ๋อฮะ ครับผม
祝いであり、呪いでもある。と言った方がいいかな。
โอเคโอเคเข้าใจ
名前が呪いですか？
そう。古来、名はそのものを指し、そこに留める。
อ๋อฮะ
術はそれを応用したものだ。なのに名で縛っても、クガハには全く効かなかった。あいつ、まさか。
คงจะไม่อะไร
いや、ただ確かなのは、クガハがビーナを裏切ったということ。名をもってあやかしを刺激し、血を絡めた武器を持つなど、クガハもアイハも、主からもらった名を何だと思ってるんだ。
อืม ผมขอพูดเล่นนะคือแบบ <sighs> เอ้ยผมไม่มันคาซึมะยังเคลียร์ไม่กระจ่างเรื่องที่แบบสามารถควบคุมได้หรอกแต่ก็พอจะเข้าใจละ นิดนึง ว่าชื่อของเราแบบถ้าเรารู้ไปแล้วมันก็สามารถควบคุมคนอื่นได้ด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม อันนี้ผมจำได้หน่อยๆตอนที่โนระ จะผนึกไอ้สิงโตมันจะต้องพูดชื่อไอ้นั้นด้วยแล้วบอกแล้วแบบทำ ก็จะอะไรประมาณนี้แหละ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็ผมรู้สึกว่า ยังไงลืมแล้วจะพูดอะไร <laughs> ว่าแต่ชูท่าโนระเลยลืมเลยเออโอเคเดี๋ยวถ้านึกได้เดี๋ยวพูดต่อแล้วกันเนาะ
どうしてカズマさんだけ「ま」なんですか？クガハ、アイハ、スズハ、
โอ้โอ้
みんな「ハ」なのに、どうしてカズマさんだけ？
อ๋ออ๋ออ๋อไปเลยไปเลยไปเลยหรือว่าไอ้คำชื่อลงท้ายมันจะมีความสำคัญวะ เฮ้ยมีความเป็นไปได้นะเว้ย ผมก็สังเกตมาตั้งนานแล้วว่าทำไมชามอนมันต้องมีห้าห้าตลอด มันยังไงผมจำได้ว่า สิงโตชื่อคุณละห้าหรืออะไรห้าห้าแหละแต่ทุกคนมันจะมีคำว่าฮะ ถ้าส่วนใหญ่ผมก็เลย คิดในใจเหมือนกันนะผมเลยจำชื่อเขาไม่ค่อยได้แต่ฮิโยริแบบมาเกิดอย่างนี้ผมนึกได้ว่า ชื่อลงท้ายมันมีแบบ มีผลต่ออำนาจในการควบคุมคนอื่นหรือเปล่า อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ
あの方々は新規に自分のものという証が欲しいのか、または血縁のような絆を持たせたいのか、
อ่ะฮะ
名に共通する一字をつけ呼び名とすることが多い。
อ๋อฮะ
今ビーナは新規を歯の一族で統一している。
ตระกูลฮะ
今は。
อ๋ออ๋อ
そう、
โอเคสร้างเป็นตระกูลใช่ไหมเนี่ย
前は魔の一族だった。
อ๋อ
僕はその生き残り、カズマの魔は
อ๋ออ๋อขอโทษสิทฤษฎีผมผิดละทีนี้
その全滅した。ヤトが一族を皆殺しにしたんだ。
โอ้กวาดล้างทั้งตระกูลจริงด้วย
カズマならくれてやる。野良にでもするがいい。神を語るまがい者めが、次こそはその名ごと消し去ってくれる。
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเจ๊
にも残らぬように。
日和が毘沙門に？どういうことだよ。なんで日和がさらわれるんだ。お前がついていながらなんで。
ไอยุกิเนะ
俺のせい。
今はいい。殴り込むぞ。
Let's go let's go
あっ。
おい
เอาแล้ว
待てお前ら、まさか二人だけで毘沙門の本陣に乗り込む気か。無茶だ。今までだってずっと逃げてきたんだろ。
แค่ไม่อยากสู้มากกว่าผมว่า
凄まじかったよ、ヤトは。塵も残らない。一族を失い、僕とビーナは二人きりになってしまった。
อืมทำไมถึงต้องเหลือไว้สองคน
ビーナは涙に暮れ、長い間伏せっていた。その悲しみがヤトへの恨みに変わる頃、一人、また一人と
อ่าฮะ
新規を増やしていった。それが
โอเค
歯の字を持つ今の一族だ。
อ๋อ อ๋ออ๋อ
魔の一族を失った罪悪感からか、ビーナは死霊と見るや、誰彼構わず新規に召し上げた。
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
の神々の中でも、こんなに多くの新規を抱えられるのはごく一部。
อืมเข้าใจเข้าใจ
大いなる器量。それなしには新規を持つ痛みには耐えられない。毘沙門が最強武神たるゆえんだ。
โอ้อันนี้ก็สมชื่อจริงนะอันเนี้ยให้จริงเลยนะ
その優しさがいつか命取りになりやしないかと。
อืม เข้าใจเข้าใจ
悲劇を繰り返してはいけない。けれど度重なる主の不調、新規の裏切り、
อืมแสดงว่า
まるであの時みたいじゃないか。
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว
このままではほどなくビーナは。クアハの目的は
แต่ว่าเนี่ย
代替わり。
อืม
久我先生、確か捕まえるのはイキ日和って子だけでしたよね。どうしてカズマさんまで。
あいつは一族の裏切り者だ。それに毘沙門様の弱点を握っておけば何かに使えるかも。
ผมก็อยู่แต่นะคือแบบ เข้าใจละเป็นแผนอย่างที่ผมคิดไว้ในตอนที่แล้วน่าจะคร่าวๆนะที่แบบว่าอยากจะให้ยาโตะมาล้างบานบิชามอนใช่ไหม เข้าใจเข้าใจ ดูเหมือนคนหัวชมพูจะแบบโดนไอ้นี่ปั่นเยอะสุดนะ <laughs> โดนแบบยังไงเชื่อแบบเชื่อไอ้นี่ไปหมดเลยแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว สงสารหัวชมพูนะตอนนี้นะ เชื่ออันนี้ไปเลยแบบ คุณคาซึมะเรียกคุณคาซึมะไม่ได้เรียกว่าคาซึมะเฉยๆแสดงว่ามันยังนับถือคาซึมะอยู่เว้ย แสดงว่าโดนหลอกใช้แบบ โดนต้มซะเปื่อยแล้ว สงสารอยู่นะตอนนี้นะแต่ นั่นแหละ ไปต่อไปต่อเถอะไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว มันทฤษฎีที่ผมพาดเดาไว้ในตอนที่แล้วมันก็ประมาณนี้ซะส่วนใหญ่เลยแบบไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้ว แต่ถ้ามีประเด็นอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อเนาะ
これ見て、あの白杖使ったらこんなに増えたの。
โอ้ โอ้
こんなんじゃもう人前に出られない。
<laughs> ずいぶん可愛くなったな、バカ女。
โห
そうさ、アイハ。ばらされたくなかったら俺に従え。嫌ならみそぎをしてもらえ。そんなに刺してたら波紋は免れないだろうがな。
โอ้หนักกว่ายูกิเนะนะผมว่า
今日の分だ。
代替わりって姉様の？
ああ、そうだ。我らが主の代替わりだよ。毘沙門様には死んでいただく。
โอ
神は願いから生まれる。だから名のある神はある意味不死だ。
้ อ๋อ
死んだところで信仰は揺らがない。
โอเค
毘沙門天の名が残り、人々の願いがあれば、また新しい神が生まれる。
อ๋อ อ๋ออ๋อเข้าใจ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 แล้ว ก็จะเป็นบีชามอนอีกเวอร์ชันหนึ่ง
毘沙門天その人が。
อ่า
すべては毘沙門様のため。そしてカズマに代わって俺が新しい主の道しるべと。
โอ้แม่งมันจะควบเอาอำนาจหมดเลยนะวะ
そんな、
ชิบหายนะถ้ามันได้เป็นผู้นำเนี่ย
第一あんなに強い毘沙門様をどうやって。
君
ได้ดิผมว่าได้
がなければ、ヤトはビーナにさらわれたと思い、君を助けるべく動くはず。クガハはヤトにビーナを
ว่าแล้ว
殺させるつもりだ。
<laughs> เหมือนที่คาดเอาไว้ตอนที่แล้วเลย
そんな恐ろしいこと許されない。
โอ้
黙れ。化け物になりたくなかったらな。
こんな時にカズマはどこ行ってんだよ。
เฮ้ย
ここ
ทำไมโคโปคุมันดูเงียบดูเงียบเกินไปวะผมเห็นตั้งแต่เมื่อกี้นะ
止めるさ。降伏。
そんなことしたら大しけになっちゃうよ。いっぱい死人が出てもいいの。
โอ้
でもなってみろ。毘沙門はまた生まれるが、無名のヤトは雪音だって。
じゃあかけましょう。
โห
オッズはヤトちゃん大穴10倍。私はビシャーにかけるわ。
お前、こんな時に。
ไม่ไม่ผมขออ่านไหมนะพอดีว่าผมอ่านไม่ทันว่าแบบเดิมพัน10 ต่อ 1คือแบบฝั่งไหนผมขออนุญาตอ่านหน่อยนะพอดีมันเร็วมาก โอเคอัตราการเดิมพันข้างยาโตะคือ10-1ฉันลงข้างบิชามอน ฮะ เป็นหนึ่งคือยังไงวะ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องแบบนี้เท่าไหร่การเดิมพันอัตราเดิมพันข้างยาโตะคือ10-1ฉันลงข้างบิชามอน10-1ฝั่งไหน10ฝั่งไหน1วะเนี่ย ให้ผมเดายาโตะน่าจะ1หรือเปล่าวะหรือว่า10วะ10-1เดิมพันข้างยาโตะคือ10-1ไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวเขาอธิบายมั้ง ผมว่ายาโตะน่าจะ10
お前、こんな時に。
だって貧乏神の私がビシャーにかければビシャー負けるでしょ。
อ๋อ
負けるよね。
อ๋อ
勝つよね。
อ๋อ โอ้โห
断る。
俺には社がない。だから高天ヶ原まで行く術がない。
โอ
頼む天神、俺たちを上に上げてくれ。
้ เหี้ยมันเป็นประเด็นแล้วทีเนี้ย
君があの子を彼岸につなぎ止めてるからこうなるんだよ。
เอา
飲むには条件が2つある。一つはこの件に僕が関わったことはオフレコ。
โอเค
そしてもう一つは、分かったかね。
ไม่ผมไม่รู้ครับท่าน
ああ。
ผมไม่รู้บอกผมด้วย โอเคถ้าเกิดว่ารู้ว่าคนนี้เป็นคนนำทาง
しかし、
มันจะชิบหายใช่ไหมคนเนี้ย
こんな気高い毘沙門さんが人さらいなんて真似するかね。眉、心配かね。
ええ。でもあの方、無駄にしぶといだけが取り柄なので大丈夫です、きっと。ただ今夜は荒れそうだなと思いまして。
ถึงผมจะว่ายาโตะไม่แพ้เบชามอนง่ายๆแต่ผมก็ไม่น่าจะชนะง่ายๆเหมือนกันอะ ก็ยากนะเบชามอนมันค่อนข้างที่จะอาวุธเยอะมากเลย
行くぞ雪
เอาแล้วไฟกันแล้วแน่เลยทีนี้ โอ้โฆษณาขั้น โอเคไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเตรียมใจแล้วกัน โอ้เป็นเมืองอยู่นะเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ โอ้ โห
姉様にご報告を。
โหเดินมาอย่างนี้เหรอ
貴様の方から出向いてくるとはな。会いたかったぞ、ヤト。
โอ้
俺もだ、毘沙門。
知れ者めが。外気、数気、
ปืนเหรอ
最大出力。
วืดแน่เลยไม่น่าโดนหรอกโอ้โห แรงนะ
あいつの神経威力増してねえか。拳銃ってレベルじゃねえだろ。
โอ้
あの地上、カズマがいないせいで
リミッターが外れてやがる。
โอ้แม่ง
だが当たんなきゃ意味がねえ。
มันโอ้
神同士を争わせるなど、なんてことを。ダメだビーナ、ヤトと戦ってはいけない。これはクガハの罠だ。
ไอ้นี่ก็ดูชิลเลยอะ
おっぱじまったか。毘沙門の戦力を削ぎ、体を病ませ、あんたがやりやすいように仕立てたんだ。
โอ
ここまでお膳立てしてやったんだぜ。頼むぜ、ヤト様よ。毘沙門を殺せ。
้ โอ้ย เอาไงเขาไม่อยากให้บิชามอนตายแล้วก็ไม่อยากให้ยาโตะแพ้ด้วยนะประเด็นอะ
相葉先輩、よかった。もうスタンバってたんすね。相手は姉様の仇敵ヤトス。もし自分がダメになったら、その時は姉様をお守りくださいね、先輩。
โอ้โห
来い、近畿、正気、
โอ้โอ้
人気、正気。
โอ้ ชิบหายแล้วนี้ยาโตะจะไหวไหมเนี่ยถึงรู้สึกว่าไม่น่าแพ้แต่ก็แบบไม่นึกว่าจะ มันจะขนาดนี้เลยนะเว้ย โอ้โหพอบิชามอนแม่งเต็มยศรู้สึกมันกดดันยังไงไม่รู้ตอนนี้ เออ โอ้
おい雪音、何生くらになってやがる。あのライオンもムチも服もみんな俺と同じ新規だろ。
ลังเลใช่ไหมเนี่ย
人を切るのは。そんなぬるいこと言ってる場合か。こっちが殺されちまう。分かってるけどさ。じゃあ言い方を変える。俺を守れ。
อ้าย โอ้
日和を助けに来たんだろう。
โอ้ เอาวะ
分かった。
เฮ้ยเหมือนจะมีอะไรบางอย่างกับชื่อยา ยูกิเนะด้วยเมื่อกี้ โอ้
ひるむな。新規ごと粉みじんにしてやる。
อืมโอ้โอ้ย
カルハ、
โทษทีนะ
日和はどこだ。
何の話だ。
โอ้ย
ずる向けのくせに家庭主義だな。
มันเออจริง
しらばっくれんなよ卑怯者が。関係ねえやつまで巻き込みやがって。
よまいごと、我が一族を滅ぼした悪鬼めが。
เฮ้ย
なぜ皆殺しにした。
โอ้ยโอ้ย
やっぱりあん時てめえごときってかよかったよ。
なぜヤトはそんなことを。
โอ้ย
僕だ。
ฮะ
僕がヤトに願ったんだ。一族を殺してくれと。
โอ้ โอ้ไม่นึกว่าเขาสามารถจะพ้นขอน่ะ
ビーナは当時から多くの神器を抱える武神だった。
อ่ะฮะ
来い、チョキ。
あ、はい。まだ駆け出しだった僕はただの釘。
主様のお体を刺すなど不吉な。何かよからぬ暗示ではないのか。
โอ้
決して御身を離れず使えるという意味かもしれんぞ。
เฮ้ยสัตว์อาวุธเทพมาก่อนเหรอเป็นนกเหรอ เท่ดีเหมือนกันนะ
何を離れずお仕えする。昔から優しい方だった。それに応えたくて僕は必死だった。
อ่าฮะ
ダメ。そんなんじゃ主様のお役になんて立てないわよ。
ปากร้ายทุกคนเลย
ところがある日。
โอ้
大変じゃ、主様がかも落ちられた。刺したのは誰じゃ。見つけ出したらただでは済まさぬ。
なんてことだ。
もし主様が見まかられたら私たちは
เอ้าห่วงตัวเองก่อนเลยเนี่ย
即刻名乗り出よ。さもなくばマガツカミに切って捨てさせるぞ。
โอ้
マガツカミ、噂には聞いていた。マガごとを好む卑しい神で、ノラを従え全てを切るという。
โอ้ว่าแล้ว
名乗り出ぬのなら貴様ら全員のみそぎをするまでじゃ。
โอ้ผมว่าต้าน่าสงสัยสุดนะ
しかし犯人は見つからなかった。みそぎをしたところで何も変わらず、ビーナはますます悪くなり。
โอ้
誰なんだよ、名乗り出ろよ。
มันจะทะเลาะกันเองแล้วอาการวินแล้วอาการของมิชามอนจะหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วเปล่าวะ
新規らは疑心暗鬼の魔と化していった。
อ่าฮะ
そして
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่อะ
どうしようもなくなった。僕は外に
โอ้มันฆ่ากันเองมากกว่าผมว่า
マガツカミならどんな意味事でも叶えてくれるだろうと。
โหแม่งโคตรเถื่อนเลยเมื่อกี้
お願いします。我が主
โอ้
毘沙門天が新規魔の一族を
ว่าตอนนั้นโนระยังอยู่กับยาโตะอยู่เนาะ
殺してください。
薬漬けにした上に相葉にも相当刺されたはずだぞ。それでもまだあんだけ動けんのかよ。
อ้าย
あれが刀身毘沙門天の姿か。
ยาโตะก็เก่งนะแต่แบบ
しぶといやつめ。アキ、クラ、キヌ、隙を見て狩るぞ。
โอ้โห
武器を外したんだ。
<laughs> 重くて外したか。ひょっとしてまた誰かに刺されてんじゃねえの。
โอ้
私の新規、裏切り者などいない。
อืม
とんでもない裏切り者ね。
อ่ะ
やと聞いた。仲間を殺してくれだって。
金はあるのか。
โอ้
私には何も。
名前があるじゃない。ノラになる。
โห
カズマ、
私の名は我が主お一人のものです。ここには切られる覚悟で参りました。
โอ้
我々は主を貶めました。魔は言い皆となり、二度と呼ばれぬことでしょう。それでもいい。あの方が助かるなら、私はこの名、主に返します。
โอ้
貸しにしといてやる。
โอเค โอ้อะไรน่ะ
新規がみんなあやかしになってる。毘沙門は終わりね。いっぺん死んで代替わりした方がいいんじゃない？
いました。口の中です。まだ取り込まれてはいません。
โอ้
お願いします。どうか主様を。
引き。
โอ้ฮิกกิ ชื่อเก่าของโนระเหรอ โอ้ดาบ โอ้ โอ้ โอ้เสียงที่มันได้ยินคืออย่างนี้นี่เองอะที่บิชามอนได้ยินอะ
あら見たわよ。やめろ。私の子を殺さないで。
โอ้
皆良い子ばかりなのだ。頼む、殺さないで。
ยาโตะก็ไม่มีความลังเลเลย อ๋อ อ๋อนี่คือตอนที่หนึ่งในซีซั่นสองใช่ไหมที่มันเปิดมาก็อย่างเงี้ยโอเคจำได้ละ โอ้แล้วบิชามอนมาเห็นอย่างเงี้ย
よくもよくも。
リーナは一命を取り留めた。だがヤトへの恨みも残った。
โอ้ย
いうことだったんですね。
อ๋อ
なんとかして二人を止められないんですか。このまま争いを続けたら取り返しがつかなくなってしまう。
โอ้ยโอ้ สงสารเด็กอะที่มันโดนอะ โอ้ โอ้ไอพวกนี้แม่ง
接近。
โอ้แม่งจะลุมขีดเส้นใส่ยาตัว เฮ้ยเฮ้ย
終わりだ。
ดาบแน่เลย โอ้ว่าละ โอ้ ยูกิเนะ โอ้ว้า โอ้หักเลยยูกิเนะ ตัวขาดครึ่งเลยไหมเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โหโห จบได้โคตรแย่เลย โอเค สำหรับตอนนี้เนาะ โอ้ทำไมตอนจบมันจบได้โคตรค้างเลยที่จริงจะดูแค่วันนี้แค่ตอนเดียวนะเพราะว่า เดี๋ยวจะมีธุระไปต่อเนี่ยอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูตามก็ได้นะธุระไม่สำคัญเท่าไหร่ โคตรค้าง ค้างแบบค้างสุดๆเลย คือทำคาซึมะเล่าตอนนี้คือกระจ่างทุกทฤษฎีที่ผมเล่ามาคือแบบ เป๊ะเนาะเป๊ะไหมตอนกับทฤษฎีที่ผมเล่าตอนที่แล้วอ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับที่ผมคาดเดาระดับหนึ่งนะแต่ก็ไม่ทั้งหมดอ่ะ อ๋อก็ใช้ได้ก็ไม่นึกนะผมช็อกตรงที่ คาซึมะเป็นคนไปเรียกยาโตะมาเองอ่ะโอ้โหแล้วแบบเหมือนยาโตะจะเห็นความตั้งใจของคาซึมะอะไรสักอย่างเลยแบบ ไปอ่ะแล้วตอนนั้นก็ใช้โนระเนาะ ซึ่งตอนนั้นก็น่าจะเป็นแบบดาบซามูไรแบบที่ปอกเขาเรียกว่าที่ปอกหรือที่จับเป็นไม้ ก็โอเคก็ค่อนข้างที่จะเท่นะ แล้วก็ยาโตะแม่งมันโคตรแบบ ไร้ปราณีของจริงคือ ฟิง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 ไล่ฟันอย่างนี้เลยคือแบบจัดว่าโหดมากตอนนั้น แล้วก็แบบตอนจะจบเมื่อกี้คือแบบไม่ไหวแบบ บิชามอนแบบ อะไรวะโทษทีเมื่อกี้มันเลยตกข้างบนคือแบบแม่งบิชามอนแบบค่อนข้างที่จะฉลาดเหมือนกันนะคือ ให้อาวุธเทพของตัวเองแบบ ไปล้อมยาโตะแล้วก็ขีดเส้นอะ ผมไม่ว่ายาโตะว่ายาโตะแค่ผมจะไม่พูดด้วยว่าทำไมแค่นี้ก็โดนไม่ คือยาโตะแม่งโฟกัสกับบิชามอน คือแม่งบิชามอนเป็นนักเทพนักรบที่เขาได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดนี่ใช่ไหมคือเราก็ต้องโฟกัสไว้แบบตอนนั้นบิชามอนก็ยังมีปืนอยู่อีก2กระบอกเงี้ย มีปืนอยู่อีก2กระบอกแล้วก็น่าจะมีแบบอาวุธที่ซ่อนไว้อยู่อีกเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยลองนึกภาพดูดิ เราก็ต้องระแวงที่บิชามอนอันดับแรกเว้ย คือถ้าเกิดอาวุธเทพที่แบบมันไม่ได้เป็นอาวุธอะเราก็แบบความระแวงเราจะน้อยลงใช่ไหม แต่อาวุธของมันอาวุธของอาวุธเทพที่สามารถใช้ได้คือขีดเส้นคือแบบแม่ง โดนแบบกักขังไว้สามแบบปิดไม่ให้ออกอะไรเงี้ยโอ้ยมันเลยแบบ นั่นแหละค่อนข้างที่จะกดดันเหมือนกันนะเวลาเห็นนะ ผมก็คิดนะว่าบิชามอนอ่ะเอ้ยไม่ใช่ผมก็คิดนะว่ายาโตะจะสามารถจัดการบิชามอนได้ผมคิดจริงเว้ยแบบ แต่ไม่ใช่ร่าง ยาโตะณปัจจุบันนะขอเป็นร่างที่มันจะจบซีซั่น1ได้ไหม ถ้าร่างนั้นคือแบบบิชามอนน่าจะหายตั้งแต่เข้ามาแรกๆแล้วเอาจริงๆไม่ได้อวยยาโตะด้วยแต่รู้สึกประมาณนั้นนะคือแบบบิชามอนไม่น่าไหวอ่ะ คือสเกลของยาโตะกับบิชามอนตอนนี้ถ้าให้ผมเทียบเป็นสเกลนะสมมติว่าสเกลบิชามอน ถ้าเกิดว่าแบบ ยังไงร่างกายปกติน่าจะประมาณสูงเท่านี้และยาโตะณปัจจุบันร่างกายปกติมีอยู่กี่นี้น่าจะประมาณเท่านี้ แต่ถ้าเกิดว่าบิชามอนอ่อนลงมาหน่อยอย่างเงี้ย ประมาณนั้นผมว่าบิชามอนน่าอยู่ระดับนี้ส่วนยาโตะน่าอยู่ที่เดิมนั่นแหละเผลอๆน้อยกว่าเดิมเพราะว่ายูกิเนะร่างกายมันกับจิตใจมันยังไม่มั่นคงเท่าไหร่แล้วนะแต่ก็ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะ คือมันเพิ่งผ่านเหตุการณ์ของคาซึมะมาเงี้ยแล้วก็เพิ่งรู้ข่าวฮิโยริแล้วก็รู้เป็นสาเหตุของตัวเองเงี้ย มันน่าจะ drop ลงนิดนึงแต่ก็ไม่น่ามากถ้าแบบสเกลเนี่ย คือถ้าแบบยังไงถ้าแบบยาโตะจะคิดจะหนีเหมือนเมื่อก่อนอ่ะคือยาโตะสามารถที่จะถูถ่ายแล้วหนีได้ไหมแต่ถ้าคิดที่จะเอาชนะคือมันค่อนข้างที่จะยาก มันต้องแบบพึ่งปาฏิหาริย์นิดนึงอ่ะไม่งั้นก็ต้องแบบให้ยาโตะกลับมาร่างเก่าแล้วสเกลมันจะขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ผมว่าน่าจะเป็นอะไรประมาณนั้นเว้ย โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาสวัสดีครับบ๊ายบาย